มื่อนี้มื่อนี้วันยังสิไปเที่ยวได้หรอมื่อนี้มื่อนี้วันยัง
พ่อ
อันนี้อะไร โอ้ขอบคุณครับจากบ้านจากใครนี่อะไรยังไงนี่
จาก เอฟ ซี
เอฟ ซี
ค่ะ เราโทรถามอยู่ว่า
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่ มอบเอ่อช่อเขาเรียกช่อหรือกระถาง
ตะกร้าเงิน
ตะกร้าเงินเนาะตะกร้าตะกร้าทองเป็นสิริมงคลเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
หนึ่งล้านบาทตัว
บ้าน เอฟ ซี นะคะแม่แอนเป็นตัวแทนนะคะ แม่แอนเป็นตัวแทนมากนะคะพี่น้อง
สาธุ
ขอให้เฮงๆรวยๆสั่งยังมันลงเย็นเป็นสุขสาธุค่ะเดี๋ยวอ่านโควิดเศร้าเขาจะเป็นบุญ
ครับ
เราพี่น้อง เอฟ ซี มารวม
เดี๋ยวโควิดหายแล้วก็จะมีหมอลำซิ่งมาให้เบิ่งโยเบาๆโย เฮ้ยเอาเบิ่งเลยเบื่อแล้ว เอาเข้าเงิน โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเตรียมตัวขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ผู้หลายครับ
ก็แม่โทษ
แม่
ก็ไปเจียวไง
เงินแสนเงินล้านเอามาบ่
โอ้ยเอามาเป็นสิบสิบล้านพุ่นแล้วนี่สิมาคำมาคูณ
ว้ายเอามาก็เอามาหน่อยเถอะ
อ้าวก็สิคนมาอีกอยู่ให้มาอยู่ก่อนก็สิคนมาอีกเป็นสิบสิบพุ่นแล้ว
ถ้าสีถ้าสาเอามาหลายปานใด
ถ้าสีถ้าสาก็มาพูละพันสองพันคน
สั่งมาว่ากล้วยเอามาหลายปานใด
ตั้งมาก็มาพันห้อย มาก็มาห้อย
รถเด้รถเด้
รถก็มาเป็นสิบสิบคันพุ่นน่ะป้ายทะเบียนแดงจอดเต็มอยู่
โอ้ยป้ายแดงขั้นมาอยู่ไสอ่ะ
จอดอยู่นี่ลาสิถามมาคำมาคูณ
เออขั้นมาคำมาคูณนั่นหมู่เฮาเสียเพิ่นอยู่บ่
เออก็อยู่ขอนิมนต์นิมนต์
เอา
เอ๊ะได้ค่ะ
เอา
เอา
ไปกันแล้วล่ะว่าสิให้ มาคำมาคูณแท้เด้อ
มาคำมาคูณหาแล้ว
มามามาขึ้นมาขึ้นมา
ย่อลงเด้อที่มาขอขมาเออบันได
เอามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเจ้าผู้บันไดแก้วข้าสิขอเที่ยวเถิงอย่าสุมีเวรน้ำกำต้องม่านอย่าเข่าพานอย่ามาผู้ข้าสิเขามาคำมาคูณให้อยู่ซุ่มกินเย็นเด้ออ้าวสาธุ เอาผู้ใดเป็นเจ้าของบ้านมาถึงข้าเก้าบัดนี้
เอาเก้าลูก
นอนเกิดเด้อเอา
พ่อใหญ่กับได้มาแม่
อ่าเก้าบาทหนึ่งให้เงินหมื่นมาไหลเข้ามา เออเก้าบาทสองให้เงินแสนไหลมาห้องเก้าบาทสามให้ท่าสีท่าสาแลนมาชอมเก้าบาทสี่ให้ได้เป็นเศรษฐีเงินล้าน เก้าบาทห้าเจ็บป่วยไข้เงินนี่บ่มีเก้าบาทหกให้เป็น เป็นมูพญาเก้าบาทเจ็ดให้ได้อยู่แหวนงูทอง เก้าบาทแปดให้ได้เพิ่นงานให้เสียผู้ขาเพิ่นงานให้มีเก้าบาทเก้าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ ใจโย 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 เชิญเข้ามาเด้อบัดนี้
มันบ่แม่นดอกเราเป็นอะไรบ่แม่นไม่ได้แล้ว
เอาเก็บ
โอเค
เก็บเอา
เอาไปผูกให้เจ๊
เก็บพวกนี้ก็ได้เนี่ยเก็บพวกที่นอนหมอนมุ้งเนี่ย
เดี๋ยวตอนเช้าอยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็เตรียมเดี๋ยว
เอาเจ๊เจ๊
เออ
โอ้ย
แก่แล้ว
อายุมันคนเงินเด้อ ยังมือแรกเลยย่างไงมันผ้าย่างมีปูนเข้าใจบ่ มาเด็กน้ำข่อย เด้อ
หวยเด้อเนี่ย
หัวตัวมาอย่างเขามา
ฟังไว้โอ้
ขึ้นไปแน่
ใส่แล้วรักไปกับของหอม
นี่มาเกือบเลย
ไปไปบ่เสียเงินหลาย
เอาวันนี้มันก็ได้แล้วแม่ได้ยัง
กินเยอะ
ย่าง
ก็ปีดคลิปจ้ะ
เอาผู้ใดขึ้นหลังเลยค่ะ เต็มจอเลยเมียเมียคนก็เลย
มาตรฐานมาตรฐาน
สวยสวยโอ้รอรอรออ่านแล้วรออ่านแล้วรอ
เรื่องไหนมันเป็นข้างตาย
อ่านแล้วรออ่านแล้วรอ
อาว่าทำไมคนนั้นจะออกก็ต้นทอง
ผู้เฒ่าเดี๋ยวเออเราว่าทำผู้เฒ่าในบ้านพัก
ยังยังหัว
ที่นี่ได้แม่บ้านพัก บ้านพักคนชรา
เออนะก็สั่งนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ว่าเราดกเกี่ยวไว้ใส่ที่ไปซอยใส่บ่
เดี๋ยวแม่โอ้ยพ่อต้องห่วงเลี้ยงรถใส่ซอย
เดี๋ยวไปกู้กลับไปกู้เงินก่อน
ใจเย็นนะพ่อ
ประตูใส่อะไร
ห้าโมง
วันนี้ให้ทีมพาตรงนี้ให้ทีม
เป็นงานเป็นงานใส่ไปหา
เงียบบริเวณ
แกเรียก
ให้ทีมพาตรงนี้แม่จะไปจองเขามาใส่
ที่บ้านทักเลยที่บ้านทักเยอะนะลูกกัน
เขาเขาเขา
หงายผักเลย
แล้วเรามาเนี่ยมันจะรถ
วันนี้ยังกับวันนี้
เออมาเนี่ย
ด้วยเหมือนพ่อวีกับแม่แพรว
คุณยายนวล ยายนวลมาเดี๋ยวเป็น
ไปนี่แต่แนวดีๆเขามาในครอบครัว
ลูกเคยกัน นั่นบ่ได้ได้ยุ่ย เราต้องผิด ลูกเคยเป็นเราผิดก็บ่ได้
ในวงการเนาะ
ลูกเคยกระทาเบรกก็ไม่เท่า ให้ได้ผัวหรือให้ได้เมียนี่แม่
ผัว
โอ้ยใครอยู่แล้วเสียอะไรอย่างเดียว
เดี๋ยว
เด้อมารถเด้อ
ไปรับแม่เพิ่นแจกอีหยังคนน่ะมาแต่ไกล
แต่อย่าไปของแจกลูกละเอ้ยไปหา
จะให้ไหน
แล้วของดีแม่
แม่ขาแม่แม่ของดีนะคะแม่ขา เอานะคะ ไปแม่ไปเอา
ไปแม่ไปแม่
แม่หาไป แม่ไป
เสียงเนี่ย
เสียง
เสียงผู้หญิง
เสียงนกยุงเนี่ย
ผู้หญิง
สองไม่เอา เอาอย่าซามันติดตัดกล้อง
ไปแม่ไปแม่ไปด้วย
ในตา ตูดแม่ ไอ้บ้านไห้บอกไอ้บอกไอ้ไส้บ้านไห้เดี๋ยวจะเอาเอากันไก่ไป แล้ว ไอ้บ้านไห้บ่ลูก ไอ้บ้านแขนไห้บ่ลูก
ถูกแล้วถูกแล้วมานี่มานี่
โอ้ยปู่มาให้ลูกให้ปู่มาแขนให้
อยากนะ
มีน้องเนี่ยมีน้องชายเด้อ มีน้องชายนะ น้องน้องอะไรนะ
เกี่ยว
คุณปู่แขนให้หลานนะคะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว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 
เอว ยืนว่าเพื่อเขาก็มาหามู
ไม่เดาง่ายบอกกู
แม่หนูก็เลยเอา
นะจ้าจ้าเขาบอกเปิดระวังปากแต่แม่งกูเสียดายเพราะไห้นะมันเนี่ยกูจะบอกบอกหมอว่าเอามันลดยาตายมันลด
จนจนเขาสิว่าเป็นผู้
ตามนั่นปากเนี่ยก็เบาอยู่เด็ก โอ้ เราไปยื้อไห้อยู่ดูย่านตายว่าถึงเป็นลมก็ฉันจะ
ให้ตำรวจไปหอดไปที่แล้ว
ขอบคุณอันนี้
หมอก็คือว่าจะได้ตัดขามัน
ของฝากพี่น้องนะครับผม สิริมงคลจากจังหวัดอุบล ใช่ ยโสธร เอาไปซื้อที่อุบลเนาะ
ลูกเอาของมาไปน้ำลูก
แถวนี้
กูระบอก จับขาคนนะเป็นจุเป็นจุอยู่
ฉีดยาแล้วลูกไม่ต้องกลัว
เอ้า แม่ก็ได้มา เดี๋ยวเงี้ยจะบอกแม่มาฉีดยาแล้วลูกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวก็รถน้ำมันอยู่
เนาะ
ต้องเอาตัวจีบแล้ว
นครนครนครจ้า
รับปั๊บที่คือเดี๋ยว
ไม่อย่างมาก
โอ้มาหาป้าค่ะเอามาหาป้าค่ะ